สวัสดีครับผม ผม เชฟคนพื้นบ้านนะพี่น้องสิมาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งว่ามื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดอิหยังให้พวกเจ้าได้เบิ่งได้กินกัน มาพ้อกันพี่น้องสิมาเฮ็ดผัดฮู้จักบ่พี่น้องอิหยังตัวอิหยังกบมันมื้อนี้สิมาผัดกะเพรากบให้กินนะพี่น้องเด้อซื้อมาโลหนึ่งสี่ตัวนะนะครับโอ้ได้สิมาเบิ่งมาข้อยสิเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งนะครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับผมพี่น้องครับผม นี่ครับมาเบิ่งเด้อนี่นี่อันนี้เป็นเครื่องเด้อพริกครับกระเทียมพริกสด แล้วก็มีพริกแห้งนำเพิ่มความหอมนะครับพริกแห้งสีหอมใส่พริกไป อันนี้ตำพริกผัดกะเพรากบได้ครับอ่ะได้แล้วเราก็ตำตำให้มันแหลกได้เลยพี่น้องบ่ต้องเละปานใดครับ แล้วก็ตำเลยนะฮะอันนี้ก็สิเป็นหอมแดงใหญ่เด้อนี่ใส่กับกบเลยครับ หอมแดงใหญ่นี่มันสิเฮ็ดให้กบนี่บ่คาว ดับคาวกบได้ครับพี่น้องเนี่ยดูครับหอมแดงใหญ่เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำครับผมเดี๋ยวค่อยสิตำพริกให้มันแหลกแล้วมาพ้อกันครับผมเราก็สิมาใส่น้ำมันบัดนี้ครับ น้ำมันนี่ที่ใส่นี่เป็นน้ำมันหมูเด้อครับพี่น้องน้ำมันหมูเด้อน้ำมันหมูแท้เลยนะครับใส่น้ำมันหมูนะเห็นปะมันสิมีไข่นำนะเวลามันเย็นๆมันสิมีไข่ก็เฮ็ดน้ำมันให้มันร้อนจักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดน้ำมันให้มันร้อนจักหน่อยอันนี้พริกครับพี่น้องพริกลงไปพริกไปคั่วเด้อพี่น้องคั่วให้มันหอมเลยพี่น้องเอ้ยครับอู้คั่วให้มันหอมมันสิหอมเลยครับหอมพริกหอมกระเทียมผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็สิจามชิกๆพุ่นแหละเออเบิ่งนะครับ คั่วให้มันหอมเลยนะครับผม คั่วให้มันหอมคั่วพริกให้มันหอม มื้อนี้สิคั่วกบให้แบบแห้งๆเด้อพี่น้อง เอาแบบแห้งๆหอมๆเลย บ่ต้องใส่น้ำแต่ใส่น้ำหลายมันสิบ่แซ่บ ต้องแห้งๆนะครับ คั่วจักหน่อยครับ ให้พริกมันหอมๆเด้อพี่น้อง นะครับ เพีย อันนี้กบ เห็นไหมครับ สับเป็นชิ้นหน่อยๆครับผม สุกเลยเด้ ใส่ลงไปเลยโอ้ยหัว คนพัดกระจับมานี่คิ้วเลย เห็นไหมครับ คิ้วได้จังหน่อย โอ้ ใส่น้ำจังหน่อยพี่น้อง ก็ต้องใส่หลายครับ แล้วมันจะ บ่แซ่บ เอาแห้งๆแซ่บๆได้พี่น้องเห็นป่ะครับ มื้อนี้ถ่ายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวเด้อครับพี่น้อง ครับเอามาใส่น้ำมันหอยจังหน่อยครับ มาใส่ ผงนัว เดี๋ยวจะมักได้พี่น้อง จะได้มักหลายก็ใส่หลาย มักแซ่บก็ใส่หลายจังหน่อย แล้วก็น้ำตาลนะพี่น้อง ใช่ บ่ต้องหวาน บ่มักหวานได้พี่น้องใส่ หอมอำลำเด้อ เฮีย ใส่แล้วบ่ครับ ตอนนี้ขั้นตอนเด้อพี่น้องใส่หอมแดงหอมแดงใหญ่เด้อ เห็นบ่ตัวนี้มันสิตัดข้าว ผมได้ว่ากบข้าวๆผัดใส่หอมแดงใหญ่หอมแดงใหญ่นี่ บ่มีข้าวพี่น้อง อันนี้สูตรเด้อนี่ เห็นบ่ครับแห้งเลย บ่ได้มักกินแห้งๆเลยเว้ยโอ้ แซ่บขนาดเด้อพี่น้อง แล้วก็ ที่ขาดบ่ได้ครับ รสดีเฮาเห็นบ่ ใส่พอประมาณ อ่า อ่า เอ้า เสร็จแล้วก็คั่วเลย เห็นไหมครับพี่น้องครับผม ก็สิใส่น้ำปลาจักหน่อย เห็นบ่พี่น้องสีสันเป็นตาแซ่บเด้ พอได้มานี่แล้วครับเฮาก็สิ มาปิดฝาไว้เด้อพี่น้อง ปิดฝาไว้ให้หอมแดงมันสุกให้กบมันสุกจักหน่อย เดี๋ยวพอกันครับเอาเบิ่งครับ ตอนนี้ก็ หอมแดงครับกบนี่ก็น่าสิสุกแล้ว เอาแห้งดีขนาดครับผม เห็นไหมครับ สุกแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับผม กะเพราเนี่ย ใส่ไปเลย มักกะเพราหลายๆนี่มักคัก ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปคุณว่า พี่น้อง ใส่แล้วก็คนจังหน่อยครับผม โอ้ เห็นไหมครับ โอ้บ่ได้อยากกินว่าเด้อพี่น้องเอ้ย คอยว่าแซ่บหลายขนาดนั้น ตอนนี้ก็สุกเลยพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับผู้ใดอยากกินมาเลยมาเด้อนี่ เห็นไหมครับผม ขัวกบหอมๆร้อนๆว้า จากเชฟคนพื้นบ้านเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ